<laughs> ขาได้สิหัก
บ่ไผเห็นบ่หัก
อ้าว นี่ก็ถือว่าเป็นอีกบุคคลหนึ่ง บ่แม่นครูบา แต่ว่าก็เป็นอาจารย์ แต่ว่าเป็นอาจารย์ฆราวาสก็ได้ บอกถึงพิธีกรรม บอกถึงวิธีการสวดมนต์ เคยได้ยินแต่ว่าครูบาอาจารย์ แต่ว่านี่บ่แม่นครูบา แต่ว่าก็เป็นอาจารย์ของพระ เป็นอาจารย์ฆราวาส แล้วก็พาเฮ็ดพาสร้างในวัดในวาตำแยเฮา <coughs> เป็นบุคคลสำคัญอีกคนหนึ่ง อันนี้ก็ลูกสาวพ่อใหญ่มัคทายกเก่า พ่อใหญ่กองเนาะ พ่อใหญ่กองก็จักอยู่สวรรค์ชั้นใดแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
โอ้ สูงสุดละ
สูงสุดแล้ว
<laughs> ว่าไปสุดตัวเนาะ
<laughs> บ่ได้เห็น แต่ว่าหังเชื่อว่ามีอยู่เด้เนาะ สวรรค์เนาะ เพิ่นว่าหวา แต่ว่าบ่เคยเห็นดอก หังเคยเห็นอยู่ดอก หังสิจำบ่ได้ หลวงปู่ก็วิ่งบ่ โอ้
วิ่งบ่
หลวงปู่ก็บ่สำบายเด้อมื้อนี้เด้อ วิ่งแต่วานนี้เด้ ลาวเป็นบ่แม่นบ่
อ๋อ
แต่เขามาบวชนาคมื้อหั้นก็ยังนั่งอยู่ทางในพุ้นเด้ บ่ได้ออกมาทางนอกเด้ ลาววิ่งแล้ว อ้าว เบิ่งแก้วนี่เด้อ ใหญ่ค่ะ ลาวถาม ครูบาไปเห็นแก้ว อันนี้ก็ มื้อนี้ก็วันอังคารที่ 9 วันอังคารที่ 9 ตอนเพลนี่ ตีกลองเพลแล้ว วันอังคารที่ 9 ของวัดตำแย โอเค คันใหญ่วัดก็เป็นมัคทายก ถือว่าเป็นอาจารย์ฆราวาสองค์หนึ่งของครูบาก็ได้ บอกถึง บอกว่าทุกอย่างแหละ แนะนำสั่งสอน รองลงมาจากหลวงพ่อ บ่แม่นครูบา แต่ว่าก็เป็นอาจารย์ บอกถึงพิธีกรรม บอกถึงการกระทำ พาเฮ็ดพาสร้างในวัดในวา ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญอีกคนหนึ่งของวัดตำแย บอกถึงพระวินัย เพราะเราก็เคยบวช เราก็เคยบวชเรียนเขียนอ่านมาจนได้เป็นจารย์พุ้นละไป จารย์บัตร จารย์บัตร จารย์ อ้าว เป็นตัวแทนหลวงปู่ตำแยเฮา อนุโมทนาสาธุ